สวัสดีค่ะ วันนี้บอกกล่าวเล่าเรื่อง ก็จะมาบอกมากล่าวเรื่องราวดีๆ กับเรื่องของบุญกันนะคะ ว่าคำว่าบุญที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คืออะไร เข้าใจคำนี้มากน้อยแค่ไหน และทำได้อย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยนะคะ บุญเป็นผลผลิตมาจากการทำซึ่งคุณงามความดี ทำดีได้ดี ความดีย่อมให้อานิสงส์ หรือย้อนกลับมาเป็นบุญเป็นคุณงามความดีก่อน ต่อมาคุณงามความดีนั้นก็จะให้ผลสนองต่อผู้กระทำในรูปแบบต่างๆ ตามแต่ผู้กระทำได้ทำคุณงามความดีนั้นๆ สร้างเหตุแห่งคุณงามความดีแบบไหน ผลของการสร้างเหตุแห่งคุณงามความดีนั้นเลยค่ะ จึงได้ขึ้นชื่อว่าบุญ สรุปก็คือ บุญหมายถึงความประพฤติชอบทางกายวาจาใจนั่นเองค่ะ มาฟังดูนะคะ ว่าเราจะทำบุญได้ในลักษณะใดกันบ้าง ซึ่งเราสามารถสร้างบุญได้3ทางด้วยกันค่ะ มาฟังอย่างแรกกันนะคะ 1. สร้างบุญได้ด้วยการสร้างทานหรือทำทานนั่นเองค่ะ ความจริงแล้วยังมีแยกย่อยออกไปอีกนะคะ แต่ผู้เล่าได้นำมาสรุปและนำมาเล่าให้ฟังได้ง่ายๆค่ะ ทีนี้ก็มาฟังกันนะคะ ว่าวิธีสร้างทานให้ได้บุญสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ทานคือการให้ การแบ่งปัน การเสียสละ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรืออีกความหมายหนึ่งคือ วัตถุที่พึงให้ ทานที่อยู่ในหมวดของการให้ การแบ่งปัน การเสียสละ การเอื้อเฟื้อ หมายถึง การให้ทานด้วยจิตใจที่ดีงาม มุ่งเพื่อบูชาพระคุณ ตอบแทนพระคุณ เช่นบิดามารดา พระสงฆ์ เป็นต้นค่ะ หรือเพื่อสงเคราะห์ให้บุคคลอื่น เช่นการให้แก่บุคคลทั่วไป ด้วยใจที่อยากให้ อยากสงเคราะห์ ส่วนทานที่แปลว่า วัตถุที่พึงให้ย่อมาจาก ทานวัตถุ หมายถึง สิ่งของสำหรับให้ สำหรับเสียสละ ให้แก่ผู้อื่น เช่น บิดามารดา พระสงฆ์ เพื่อตอบแทนบุญคุณ เช่น อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ มาลัยดอกไม้ ของหอม ของใช้ส่วนตัว เช่น สบู่ ยาสีฟัน ที่นอน ที่อยู่อาศัย ไฟฟ้า ซึ่งการให้ทานวัตถุ10อย่างนี้ มีผลอานิสงส์มาก เพราะเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์อย่างเดียว ไม่มีโทษภัยแก่ผู้รับ บุญที่ให้ทานจึงเป็นบุญอย่างหนึ่งที่เกิดจากการให้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นบ่อเกิดแห่งทานบารมี ทานยังจำแนกแจกจ่ายออกไปอีกเป็น3ประเภทมีดังนี้นะคะ 1. อามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของ 2. ธรรมทาน คือการให้ที่ไม่มีวัตถุสิ่งของ ได้แก่ ให้ธรรมะ ให้สติ ให้อภัย เป็นต้นค่ะ 3. อภัยทาน คือการยกโทษ ไม่พยาบาทจองเวรซึ่งกันและกัน ซึ่งทานทั้ง3ประเภทนี้ ข้อที่ทำได้ยากที่สุด และมีอานิสงส์มากที่สุด คือการอภัยทาน ซึ่งอยู่ในข้อที่3 การอภัยทานนี้ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะคะ ถ้าหากไม่ได้ให้อภัยออกมาจากใจจริงๆ การอภัยทานก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าอภัยออกมาจากใจจริง อานิสงส์หรือบุญที่เกิดจากการอภัยทานนี้ มีอานิสงส์มาก มีบุญมากมาย เพราะจะต้องผ่านขั้นตอนการฝึกจิตฝึกใจ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องให้การอภัยทาน มีอานิสงส์ มีบุญมากที่สุด ในบรรดาทานทั้ง3ข้อ ที่พูดมาทั้งหมดคือประเภทของทานที่เราสามารถทำได้และมีอะไรบ้าง ทานจึงเป็นเหตุที่จะนำมาซึ่งบุญค่ะ ต่อไปนี้ก็มาฟังกันนะคะ เหตุแห่งการสร้างบุญข้อที่2คืออะไร เหตุแห่งการสร้างบุญข้อที่2ก็คือ การรักษาศีลค่ะ ศีลมีอะไรบ้าง และประโยชน์ของศีลมีอะไรบ้าง มาฟังกันนะคะ สำหรับผู้รักษาศีล ศีลจะควบคุมกาย วาจาใจให้สงบ ไม่เบียดเบียนต่อตนเองและผู้อื่น โดยทั่วไปที่ไม่ใช่นักบวช ที่เป็นฆราวาสทั่วไป ที่ยังทำมาหากิน และใช้ชีวิตเลี้ยงชีพอย่างปกติ ศีลห้าก็เพียงพอที่จะควบคุมกาย วาจา ใจ ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และศีลห้าก็เป็นข้อห้ามในอันดับต้นๆ ศีลห้ามีอะไรบ้าง มาฟังกันนะคะ 1. ห้ามฆ่าสัตว์ รวมถึงการทำร้ายสัตว์ ทำร้ายมนุษย์ ฆ่ามนุษย์ แม้แต่คิดวางแผน ก็ถือว่าผิดศีลข้อนี้แล้วค่ะ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต รวมถึงการฉ้อฉลเบียดเบียน แค่คิดวางแผน ก็ผิดศีลข้อนี้แล้วค่ะ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย 4. เว้นจากการพูดเท็จ คำหยาบ หรือพูดจาส่อเสียด รวมถึงพูดจาให้คนแตกแยก 5. เว้นจากการดื่มน้ำเมา อันเป็นที่ตั้งของความประมาท และนี่ก็คือศีลทั้ง 5 ข้อค่ะ ศีลห้ายังเป็นหลักธรรมประจำสังคมมนุษย์ในการใช้ชีวิตประจำวันร่วมกัน และยังใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา ที่พระภิกษุมอบให้บุคคลผู้ร่วมรักษา เรียกว่าให้ศีล ส่วนฆราวาสเรียกว่ารับศีลนั่นเองค่ะ ศีลไม่ได้มีแค่ศีลห้านะคะ ยังมีศีลแปด ศีล 10 ศีล 311 ศีล 227 ข้อ ซึ่งระดับของศีลจะแตกต่างกัน เพราะสัมมาอาชีวะที่แตกต่างกันค่ะ ส่วนฆราวาสอย่างเราๆ รักษาศีลห้าก็เพียงพอแล้วค่ะ ศีลห้าคือศีลของมนุษย์ ใครรักษาได้ก็จะไม่ตกสู่ทุคติภูมิ แต่ถ้าใครรักษาได้มากกว่านี้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญบารมีให้แก่ตนเองยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ และนี่ก็คือที่มาแห่งบุญ หรือเหตุแห่งบุญอีกข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ คือการรักษาศีล ต่อไปมาฟังเหตุแห่งบุญข้อที่ 3 กันนะคะ ซึ่งข้อนี้ถ้าใครทำได้ก็จะมีนิพพานเป็นที่ไปค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือ ภาวนา หรือการภาวนานั่นเองค่ะ ภาวนาแปลว่า การเจริญ การอบรม ทำให้จิตใจสงบ ฝึกฝนอบรมจิตใจจนเกิดปัญญา เช่น การทำสมาธิ การบำเพ็ญพระกรรมฐานนั่นเองค่ะ ภาวนายังแบ่งออกมาเป็นสองประเภทดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 สมถภาวนา คือการทำจิตใจให้สงบ ข้อที่ 2 วิปัสสนากรรมฐาน คือการอบรมปัญญาให้เกิด ซึ่งบุญกุศลที่เกิดจากการภาวนานี้ จะเป็นไปเพื่อการฝึกฝนอบรมจิตใจโดยเฉพาะ ผู้ที่จะฝึกตนให้เข้าสู่การภาวนานี้ได้ จะต้องผ่านการฝึกฝนให้ตัวเองทำทาน รักษาศีลมาพอสมควรค่ะ หรืออาจจะฝึกมาเป็นอย่างดีแล้ว ซึ่งใครที่สามารถปฏิบัติได้ดีทั้งสามข้อนี้ ก็จะนำพาซึ่งบุญ ซึ่งกุศลอันยิ่งใหญ่ เมื่อเหตุแห่งบุญดี ผลที่ตอบแทนเหตุแห่งบุญกุศลนั้นก็คุ้มค่า การกระทำฝึกฝนจิตใจตัวเองให้พัฒนายิ่งๆ ขึ้นไป ยามสิ้นอายุขัย ก็จะเป็นสมบัติที่ติดตามเราไปทุกภพชาติ ไปไหนไปด้วย คอยนำทางให้แสงสว่าง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวให้ตนเอง ในดินแดนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้ เมื่อสร้างสมขึ้นไปเรื่อยๆ บุญกุศลนี้จะนำพาเราไปสู่ความหมดสิ้นแห่งกิเลสทั้งหลาย สำหรับผู้เล่า บุญคือลมหายใจ คือชีวิต คือที่พึ่ง ไม่มีใครทำให้เราได้ ใครอยากได้ต้องทำเอาเอง ไม่มีใครโกงเอาไปได้ หรือลักพาเอาไปได้ นี่แหละค่ะ บุญกุศล คือสมบัติฝ่ายดี ฝ่ายสนับสนุน ที่เราจะนำติดตัวไปได้ทุกภพชาติ ทรัพย์สมบัตินอกกาย ต่อให้เราทำเหนื่อยแทบตาย หรือรักมากมาย สุดท้ายเมื่อยามธาตุขันธ์แตกดับ สิ่งที่เราทุ่มเท กอบโกย มาเป็นของเราด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก็กองไว้กับโลก เอาไปไม่ได้ แม้แต่ธุลีดินเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ยามเรามีชีวิต เราดูแลร่างกาย สรรหาปัจจัยสี่ทุกอย่าง มาบริการร่างกายได้ จนลืมนึกไปว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องดูแลเหนือสิ่งอื่นใด คือจิตใจดวงนี้ อย่าลืมดูแลจิตใจดวงนี้ ด้วยการสร้าง ทาน ศีล ภาวนา ให้เป็นอาหารของใจด้วยนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะคอยดูแลคุณ ทั้งยามมีชีวิต และยามธาตุขันธ์แตกดับ ยามตาย คนที่เรารัก หรือที่รักเรา ไปส่งเราได้แค่เชิงตะกอน แต่บุญกุศลจะโอบอุ้มคุณ ทั้งยามมีชีวิต และยามธาตุขันธ์แตกดับ ให้แสงสว่าง ให้ทางสว่าง นำทางผู้สร้างทาน ศีล ภาวนา ไปสู่ภพภูมิที่ยิ่งๆ ขึ้นไป ตราบจนเข้าสู่ประตูนิพพาน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง ผู้เล่าก็เรียบเรียงนำมาเล่า บวกกับความรู้และการปฏิบัติของผู้เล่าเอง หากผิดพลาดประการใด ผู้เล่าก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ หากถูกใจ พอฟังกันได้บ้าง ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สุดท้ายนี้บอกกล่าวเล่าเรื่อง ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ คล่องตัวทุกประการ และเจริญในธรรมยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ